มีลบย่อมมีเพิ่มขอเพียงให้เหมือนเดิม ไพโรจน์บัดนี้ทอง เรียบทเพลงแห่งสวรรค์ให้มาลายฝากรัก แห่งไว้สวยสม ให้รักเราละลาย จากในท้องของ ผู้ คนตลอดกาล ผู้ คนตลอด
หมดแล้วแหละ
อ่า
ตอนพ่อผมยังอยู่
ครับ
อายมีใหม่เสริม
อ่า
แรงอับรา พร้อมพระร้อยสำนักประชันแข่งใจ มวลดอกมันในดวงใจ ชูช่อธรรม
เปิดก็ได้ครับ
บุพาบานพร้อมพระร้อยสำนักประชันแข่งใจ มวลดอกไม้ ข้ามกายมาพองผ่านร้อนดอก ยาบานในดวงใจ ชูช่อธรรม
อันเนี้ย
โอ้ไม่รู้นะอันนี้ของ ของบ้านพวกกันก็ เอาเอามาตกแต่งเล่นๆผมมีผมมีมอเตอร์ไซค์ผม
อ่า แต่ใช้ได้อยู่ไหมยังใช้ได้ไหม
ไม่รู้ผมผมไปหาซื้อตามบ้านมั่งไปเดินตามตลาดมั่งครับ
ทำไมถึงมันเก็บพวกนี้ฮะ
เพราะแต่ก่อนพ่อผมเขาก็สะสมของเก่าอยู่ก่อน
อ่าก็เลยเหมือนรับตกตกทอดกันมา บางส่วน
นี่แต่นี่มันมีแต่ของผมหาขึ้นมาน่ะ
อ่าฮะ
แต่ก่อนพ่อก็จะเล่นลูกปัด
อ๋อ แล้วลูกปัดอย่างนี้ยังมีไหมบ้านเราเนี่ยไม่มีเลยต้องมาหาเล่นของเก่าแทน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่รู้เราไม่ได้ สะสมเนาะลูกปัด
ครับ แล้วของพวกนี้นี่เราสะสมไว้เฉยๆหรือว่ามีใครอยากได้ก็แบ่ง
ขายเป็นบางอย่างครับ
ใครใครใครชอบยังแบ่งได้อยู่
อ่าครับเป็นบางอย่างครับ
แล้วราคาที่ตกลงกันตาม ราคา
อย่างเนี้ยพอดีนี่ก็ขายครับ สองพันนี่ก็สอง
อ๋อ
นี่ก็ขาย
อ่า
สองพันบาท
ทีวีนี่อายุเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
เอ้ผมก็
บางทีพวกนี้ก็ซื้อตามตลาดเหมือนกัน
คือตามบ้านแถวกสมตามบ้านเรานี่แหละครับ
ตามบ้าน อ๋อชาวบ้านก็ทิ้งทิ้งไว้ไม่ได้ใช้
เออ
ก็เลยไปซื้อกลับมาเอารับไว้ เผื่อแบ่งแบ่งพวกพวกกัน
หรือเปล่า
อืม
ไม่เคยเอามาใช้
น่ะ อ๋อนี่มันถูกสูบน้ำแบบมือถือแบบโบราณเลยนะ
ครับ
อืมประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันเนี้ย อันเนี้ยผมขายสองพันครับ
สองพัน ตัวราคาเท่ากันสองตัวเลย
ผมขายอันเดียวอันนี้ไม่ได้ขาย อันนี้เอาแขวน
อ่า อ๋อโชว์
ก็ทั่วไปครับ
ทั่วไปนะแต่ส่วนมากก็เป็นกลุ่มคนที่ชอบของเก่า เรามีชิ้นไหนที่เรารักมากสุดมีไหม
ไม่รู้จะบอกยังไงมัน
เอาชิ้นที่เราถือว่าเราเราหายากเรารักอ่ะ
มันไม่มีอย่างนั้นเราก็เก็บไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
อืมก็ หวงก็พอกันรักก็พอกัน
ครับ
อืม